สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีครับ อยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้า CSM อีกแล้ว นี่คือ CSM Kiva Belt นะครับ อันนี้ได้มาเป็นมือ2อีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ได้มาไม่ครบนะขาดหน้ากากสีแดงนะครับ ก็เลยมีแต่ตางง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 ตรงนี้นะฮะ โอเค มาดูตัวค้างคาวกันก่อน นะครับ ใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดสวิตช์นะ บีก็คือแบบ smooth กว่า DX มากนะฮะ <laughs> แบบพับเก็บง่ายนะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มน่าจะเป็นเสียง BGM แล้วก็เสียงวู้วู้นะครับ แล้วก็ข้างหลังจะมีปุ่มด้วยครับผม ตรงนี้ โอเค ข้างหลังก็จะมีปุ่มเล่น แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้เห็นไหม ใส่ 3A นะครับ 3 ก้อน นะครับ ลูกเล่นมีประมาณนี้ที่ตัวนี้นะฮะ นี่ นะครับ ถือว่างามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กันเลย ปุ๊บ
俺様はキバットバット3世。
กลางปีกมันจะมีเสียงนะ นะครับ กดข้างบนจะมีเสียงไหมเหมือน DX ไหมลองดู จะมีเสียงเป็นปีกเสียงปีกค้างคาวบินมานะ แล้วก็ตัวนี้เป็น BGM โอเค อีกข้างหนึ่งจะเป็น
俺様のトリビアルな話を聞いてくれ。
กดค้างก็จะมีเสียงคีย์แบทนะฮะ อันนี้คือเลือกเพลงตอนแปลงร่าง โอเค เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
俺様はキバットバット3世。
ด้านหลังนะครับ หยุด <laughs> นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มถ้ากดค้างเนี่ยจะเป็นการสื่อสารกับคีย์แบทนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่มีคู่มือนะครับก็เลยไม่รู้ คู่มือว่ามันต้องพูดว่ายังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน นี่ก็ขยันกระพือปีกจังเลยแหละ โอเค บีนี่แกโอเคเดี๋ยวมาดูเล่นแปลงร่างกันดีกว่า แปลงร่าง นะจริงๆนะถ้ามี ตาสีแดงที่เปลี่ยนหน้ากากได้นะครับก็จะ smooth กว่านี้นะสีแสงตรงนี้มันจะไม่แบบไม่ นัดจังงังเกินไป <laughs> นะครับโอเคต่อไป ลูกเล่น นกหวีด นะครับ เอานกหวีดหมาป่ามาก่อนเลยนี่ การุรุ นี่คือนานมาก เอาออก อึ๊บ ต่อไป เป็นสีเขียวนะเป็นตัวปืนนะผมจำชื่อไม่ได้ละ โอเค โอ้โหลูกเล่นเสือคือแบบยาวมากแล้วก็แบบเยอะมากนะฮะต่อไปจะเป็นในส่วนของด็อกก้าใช่ไหมไม่ใช่ด็อกก้าแม้ตัว ค้อนอะ ชึบ สีม่วง คือเท่นะเอาจริงๆแล้วคือโคตรเท่ ต่อไป เป็นนกหวีด ถ้าไม่ตาย จึ๊บ ต่อไปจะเป็นในส่วนของนี่ร่างสุดยอดนะ ที่เป็น มังกรอะใช่ไหมมังกรปราสาทป้อมปราการอะ ไป ต่อไปสุดท้ายนะครับก็คือนกหวีดตัวนี้ คือแบบไฟติดนานมากนะจริง ลูกเล่นต่อไปนะครับจะเป็นลูกเล่นเสียง BGM ตอนแปลงร่างนะครับกดเหมือนเดิมค้างไว้ เลือกเพลงเสร็จแล้วเราก็ แปลงร่างกันเลย ตัวกว่านี้จะเป็นไง
よし、行くぜ。好き勝手やらせるか。今だ、次だ。はっ、早っ。こういう時にはあいつだぜ。
ปิดเพลงไปก่อน
こうなりゃ奥の手だ。
ตอนนี้เป็นเสียงคีย์แบทพูดนะครับ
しゅうちゃん、見てないで出てこい。
お前ら、食っちゃう。すごいのが来るぜ。いい、このままじゃ埒が明かねえぞ。こいつなら負けないぜ。力には力だ、渡る。
เอามาช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Kiva Belt CSM นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นเส้นที่2ของช่องนะที่เป็นของบันไดแท้ๆเลยนะฮะก็ คอมเมนต์กันได้นะครับผม นะ สำหรับผมนี่คือชอบนะตัวเนี้ย คือแบบ ชอบ <laughs> ชอบคือชอบแหละ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย